สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เติมเต็มสิ่งดีๆเพื่อสุขภาพกับอโรคาวาไรตี้กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณฟ้าอรุณรุ่งมีเรื่องราวของแขกรับเชิญวัยสูงอายุ ที่เชื่อว่าการมีสุขภาพดี คือการไม่สร้างภาระให้กับลูกหลาน และความเสื่อมของสุขภาพก็สามารถกอบกู้ได้ อะไรที่ทำให้เธอเชื่อมั่น ไปติดตามประสบการณ์การดูแลสุขภาพของเธอที่จังหวัดเชียงรายกับคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีเจ้าคุณแม่สุมาลี
สวัสดีเจ้า
คุณผู้ชมคะอยากจะให้คุณผู้ชมทายอีกแล้วล่ะค่ะว่าคุณแม่สุมาลีนะคะ อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าปีค่ะ
เจ็ดสิบห้าปี
ใช่
แล้วทำไมคือตอนนี้หลาย ๆ ท่านคงจะแบบทำคิ้วขมวดจริงหรือเปล่า เพราะว่าหน้ายังแบบสดใส
จริง กินน้ำเผ็ดปัง
กินน้ำเห็ด <laughs> ถ้ากินน้ำเห็ดแล้วได้แบบนี้นะคะดิฉันจะแบบกินจนแบบ
สุขภาพดี
คือไม่เลิกอะไม่หยุดไม่ยอม
จริงๆ
แล้วก็คือนอกจากใบหน้าสดใสแล้วคือก่อนหน้านี้ คุณแม่มีปัญหาทางด้านสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
มีปัญหาด้านสุขภาพ
ค่ะคุณแม่มี
เป็นกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อน
ความดันต่ำ
ความดันต่ำด้วย
ปวดเข่า
ปวดเข่าด้วย
ปวดกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อด้วยสี่อย่าง
สี่อย่างกล้ามเนื้อเนี่ย
ค่ะ
เพราะเราทำงาน
ก่อนหน้านี้คุณแม่ประกอบอาชีพอะไรคะ
เป็นข้าราชการครูค่ะ
เป็นคุณครูอยู่ที่
เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านสันโค้ง
พอหลังจากเกษียณปุ๊บเนี่ยก็ ถ้าหากว่าได้มองไปรอบๆบ้านนี่คือ หลุดเหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลย
ขอบคุณค่ะ
จริงๆนะคะ เดินเข้ามาปุ๊บแล้วโอ้โหมันแบบเขียวขจีไปทั้งหมดเลย แล้วก็คือต้นไม้ มันงามทุกต้นเลยจริงๆ คือต้องใส่ใจแล้วก็แบบดูแลค่อนข้างมากหรือเปล่าคะ
เราให้ความรักเขา เขาก็รักเราเนาะ ต้นไม้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
รดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ย
ค่ะ
นี่ทำให้เราไม่เครียดด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่เครียด แล้วเราอยู่กับต้นไม้อะ
ค่ะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีด้วย
ใช่
นะคะ แต่เสียอย่างเดียวคือมีอาการปัญหาเรื่องของสุขภาพ
ปัญหาสุขภาพ
ค่ะ แล้วได้รู้จักกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพได้ยังไงคะ
ฟังจากวิทยุหนู
ค่ะ
ที่หนูพูดนั่นแหละ <laughs> ฟังจาก
แล้ว เอ๊ะ ยังไง
การสัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะ สัมภาษณ์
สัมภาษณ์จากวิทยุก็ฟังรู้สึกว่าเออดี
ค่ะ
ฟังได้ไม่ถึงอาทิตย์สั่งเลย สามขวด สั่งมาสามขวดแล้วมามาทานดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หายหมดเลย
ตอนนี้มาเป็น
ร้อยสิบร้อยยี่สิบ
มาเป็นปกติแล้ว
ปกติ เอาก็งงนะ
ค่ะ
เอายังไปถามหมอ หมอบอกอ่ะให้ออกกำลังกายเนี่ย
ค่ะ และเห็นคุณแม่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คือเราเดินมาปุ๊บ มีแมวหลายตัวมาต้อนรับเราด้วย
เออใช่ นี่นี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ซึ่งไม่รู้ว่าน้ำเห็ดนี่ก็ขอขอบคุณนะฮะ ตอนนั้นแมวเป็นไวรัส มีแปดตัวตายสอง โอ้ร้องไห้ก็เหลือที่ไปต้องไปคลินิกหมอ
ค่ะ
เขาบอกไวรัสต้องไปอบ
ค่ะ
แม่ก็คิดว่าน้ำเห็ดนี่คงช่วยได้
ค่ะ ค่ะ
เลยเอาครึ่งซีซีค่ะ
ค่ะ
ครึ่งซีซีแล้วก็หยอดใส่ปากสลิง
อ๋อ ใส่ไซลิงดูดใส่ไซลิงแล้วก็
ใส่สลิงใช่
หยอดใส่ปากเขา
นิดเดียวนิดเดียวใส่ปากละเอาน้ำอีกสามสลิง
ค่ะ ค่ะ ตามน้ำตามเข้าไป
น้ำตาม อ๋อตอนนี้นั่งรอแล้วเธอเห็นแก้วเนี่ย <laughs> เขาชอบกิน
<laughs> ตอนนี้กลายเป็นว่าชอบ ชอบกินไปเลย
ชอบกินแต่ว่าไม่ให้บ่อยละค่ะเพราะเราหลังจากหยอดยาแมวนี่ได้อยู่สามวันเช้าเย็นเช้าเย็นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้วิ่งหางตั้งเลย
แล้วตัวคุณแม่เองล่ะคะ
ทานทุกวันเลยเช้าเย็นวันละแก้ว
โอ้โฮ ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้เขาแม่ดื่มกินแล้วพ่อคิดว่านะ
ค่ะ
อายุขนาดนี้
ค่ะ
เราต้องรักษาสุขภาพให้เป็นภาระของลูกหลานใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม คือจริง
ใช่
ๆ แล้วพอเราอายุเยอะนะคะ สิ่งที่ต้องการ
ใช่ไม่อยากได้อะไรเลยต้องการสุขภาพอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่เป็นภาระของลูกหลานด้วยลูกหลานอยู่ไกลเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งก็นำสุขภาพที่ดีมามอบให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ กับของขวัญจากธรรมชาติค่ะ นั่นก็คือเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะนะคะ
เอ ออันนี้แก้เข่าเจ็บเนี่ยจำได้ใช่ค่ะ
ใช่เลย <chuckles> ใช่เลยค่ะ นะคะ ก็อยากให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่ง ๆ ขึ้นไปนะคะ
โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ความสุขในบั้นปลายชีวิตของคนเรา อาจเป็นแค่เพียงการได้มีเรี่ยวแรง ได้อยู่กับสิ่งที่เรารักและคนที่เรารัก ด้วยสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และนี่คือคำตอบเพื่อความสุขในทุกๆวัน กับต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus สมดุลของสุขภาพ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ